สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้นะครับผมติวเตอร์ก๊อฟนะครับก็จะมาติวสอบนะครับสำหรับท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบ พนักงานราชการ นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะติวในส่วนของระเบียบสำนักนายกว่าด้วยพนักงาน ราชการนะครับพ.ศ. 2547 นะครับ สำหรับท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบนะครับในส่วนของกรมป่าไม้นะครับ วันนี้นะครับผมเตรียมข้อสอบมาทั้งหมด 25 ข้อนะครับ มาร่วมกันทำนะครับ ในส่วนของ พนักงานราชการนะครับ ซึ่งนะครับก็จะมีการปิดรับสมัครไปแล้วนะครับ ก็คือวันนี้นะวันนี้ก็คือวันที่4เนาะนะครับ ก็ลองสมัครดูนะครับ ในส่วนของกรมป่าไม้นะครับ ท่านใดนะครับที่จะสอบนะครับในส่วนของระเบียบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นครูนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ พนักงานราชการครูนะครับ ตรงนี้หรือว่าพนักงานราชการ ของหน่วยงานอื่นนะครับ หรือว่าในส่วนของกรมป่าไม้นะครับ วันนี้เราก็จะมาติวกัน นะครับ เดี๋ยวผมรอทุกท่านนะครับ เข้ามาก่อนนะ เราก็จะมาติวในส่วนของระเบียบตัวนี้ เข้ามาแล้วนะ สวัสดีครับคุณภู คุณพร สวัสดีครับ ก็จะเริ่มนะครับตั้งแต่ข้อที่1สำหรับระเบียบนี้ ในส่วนของ ระเบียบพนักงาน ราชการ ขอบคุณนะครับ สำหรับระเบียบนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด6หมวด ตรงคำว่า6หมวดนะครับก็ให้เราจดจำ สวัสดีครับครูพิงค์นะครับสวัสดีครับ ข้อนี้ก็คือเกิดในช่วงนะครับพันตำรวจโท ทักษิณชินวัตรนะครับก็จะเป็นคนลงนามในกฎหมายฉบับนี้นะครับซึ่งเรียกว่าในส่วนของ ระเบียบ ซึ่งระเบียบฉบับนี้นะครับให้ใช้บังคับ1 มค 47 ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ออกสอบได้นะครับตรงคำว่า1 มค 47นะครับ โดยนะครับ อาศัยอำนาจของมาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารการแผ่นดินพ.ศ. 2534 นายกโดยความเห็นชอบของครม.จึงวางระเบียบไว้ นะครับถ้าเขาถามว่าใครเป็นคนวางระเบียบก็คือนายกนะครับโดยความเห็นชอบของครม.เป็นผู้ วางระเบียบนี้ สวัสดีครับ ในระเบียบนี้นะครับก็จะมีในส่วนของคณะกรรมการนะครับที่เราต้องทราบนะครับก็คือในส่วนของคณะกรรมการบริหารพนักงานราชการ ส่วนราชการ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระทรวงทบวงกรมส่วนราชการที่เรียกชื่ออย่างอื่นที่มีฐานะเป็นกรม หน่วยงานอื่นใดของรัฐ ที่มีฐานะเป็นส่วนราชการนะครับว่าด้วยระเบียบบริหารราชการแผ่นดินและกฎหมายว่าด้วยการปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมเว้นแต่ราชการส่วนท้องถิ่น ตรงคำว่านะผมก็จะติวแล้วก็เฉลยไปด้วยว่า อธิบายไปด้วยว่ากฎหมายฉบับนี้นะครับมีที่มาที่ไปอย่างไร ในส่วนของอปท.คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย นะครับ ไม่ได้อยู่ในบังคับในระเบียบสำนักนายกว่าด้วยงานสารบรรณสวัสดีครับคุณธีรดา ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอบต.อบจ.หรือว่าเทศบาลเนี่ยเขาไม่มีพนักงานราชการนะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเขาถามว่า ส่วนราชการใด นะครับไม่ใช่ส่วนราชการตามระเบียบนี้ก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับหรือว่าราชการส่วนท้องถิ่นนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น พัทยากรุงเทพนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของอบต.อบจ.เทศบาลเนี่ยเขาจะไม่มีในส่วนของพนักงานราชการตรงนี้ก็ให้จำกันด้วยเผื่อว่าที่จะออกสอบเนาะในส่วนของกรมป่าไม้นะท่านใดที่กำลังเตรียมตัวสอบ ต่อไปครับใครเป็นผู้ รักษาการในกฎหมายฉบับนี้ กอไก่ครับนายกขอไข่รองนายกที่ได้รับมอบหมายคอควายครับเลขาธิการกพงองูเลขาธิการกกสนะสำหรับท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบนะครับคุณสรันนะครับตอบมาแล้วว่า เลขาธิการกพ นะ ก็จะเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับในส่วนของเลขาธิการกพ ก็จะเป็นคนที่รักษาการในกฎหมายฉบับนี้ ต่อไปครับ พนักงานราชการครับ มีกี่ประเภท ตรงนี้นะพนักงานราชการ ก็จะมีนะครับคุณฝนนะครับตอบมาแล้วนะครับคุณคทาวุฒิ2ประเภทนะครับ2ประเภทนะครับก็เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะครับ2ประเภท ในส่วนของ2ประเภทนั้นนะครับก็จะมีทั่วไปกับ พิเศษ นะพิเศษ นะครับ มีนะครับคุณแพรวทองนะครับก็ทักบ้านเขียวมานะครับ โอเคเรามาดูข้อต่อไป ระเบียบสำนักนายกว่าด้วยพนักงานราชการมีทั้งหมดกี่หมวดนะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของหมวดนะครับจะมีทั้งหมด6หมวด เราก็ต้องจำนะครับว่าหมวดที่1คืออะไรนะครับผมก็จะไล่เรียง หมวดที่1ก็คือ พนักงานราชการ ต่อไปนะครับหมวดที่2ก็คือค่าตอบแทน สิทธิประโยชน์ คือในส่วนของพนักงานราชการเนี่ยนะครับ เราจะได้รับนะครับซึ่ง เขาไม่ได้เรียกว่าเงินเดือนนะครับเขาเรียกว่าค่าตอบแทนนะค่าตอบแทน ถ้าเป็นข้าราชการเนี่ยเขาจะได้รับนะครับในส่วนของอย่างเช่นในส่วนของกระทรวงการคลังจากงบประมาณในส่วนของ กระทรวงการคลัง นะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของพนักงานราชการเนี่ยก็คือได้รับในส่วนของส่วนราชการนั้นๆนะครับมันจึงเรียกว่าค่าตอบแทนนะครับมันไม่ได้เรียกว่าเงินเดือนนะครับทุกเดือนเนี่ยที่เขาออกมาให้เนี่ยนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในหมวดที่3นะครับก็คือ การประเมินผล การปฏิบัติงานนะย่อๆแบบนี้นะครับซึ่งในส่วนของการประเมินผลการปฏิบัติงาน ในส่วนของพนักงานราชการเนี่ยที่เราบอกว่ามี2ประเภทนะครับก็คือทั่วไปกับในส่วนของพิเศษใช่ไหมครับทั่วไปเนี่ยจะมีการประเมิน นะครับแบบประจำปีและประเมินแบบต่อสัญญา ประจำปีก็คือทุกปีนะครับต่อสัญญาก็คือ4ปีครั้งนะครับในส่วนของรายละเอียดนี้นะครับต่อไปครับในส่วนของพนักงานราชการพิเศษล่ะ มีการประเมินแบบไหนก็คือประเมินผลสำเร็จของงานตามช่วงเวลานะครับในตรงนี้นะครับสวัสดีครับคุณเด็กดื้อ ต่อไปนะครับ ในหมวดที่4ก็คือ วินัย และ การรักษาวินัย ในส่วนของหมวดที่4นะครับตรงนี้ก็ ให้เราจดจำนะครับในส่วนของวินัย ต่อไปครับหมวดที่5การสิ้นสุดสัญญาจ้าง ต่อไปนะครับหมวดที่6ก็คือในส่วนของคณะกรรมการ บริหารพนักงานราชการ ตรงนี้นะครับอันนี้คือทั้งหมด6หมวดนะต่อไปครับ เรามาดูข้อที่5ครับการประเมิน ผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการทั่วไป นะครับข้อใดเป็นการประเมิน ตรงนี้ ซึ่งเราก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ก็ในส่วนของการประเมินนะครับก็ จะมี การประเมินแบบประจำปี และ ต่อสัญญาจ้าง ในตรงนี้นะครับก็จะเป็นการประเมินพนักงานราชการทั่วไป แต่ถ้าเป็นการประเมินผลสำเร็จของงานตามช่วงเวลาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของการประเมินพนักงานราชการ พิเศษ ดังนั้นข้อนี้ก็จะตอบว่าถูกทุกข้อ ถูกทั้ง กอไก่และขอไข่ เพราะว่าตรงนี้มันถ้าช่วงเวลาเนี่ยมันเป็นพิเศษ นะครับแต่ว่าเราถามในส่วนของทั่วไป นะครับตรงนี้ก็คือ ถูกทั้งกอและขอ นะครับ ต่อไปครับเป็นข้อที่6ในการกำหนดตำแหน่งของพนักงานราชการ ให้กำหนดโดยจำแนกเป็นกลุ่มงานตามลักษณะงาน และผลผลิตของงาน ข้อใดไม่ใช่ ตรงนี้นะครับข้อที่6นะครับสวัสดีครับคุณ อิสมีนะครับคุณมิ้นข้อที่6นะครับลองร่วมตอบกันได้นะครับข้อที่6 คุณทิพย์ช็อปนะสวัสดีครับ ตรงนี้นะครับท่านใดที่จะสอบในส่วนของพนักงานราชการนะครับเราก็มาติวกันได้ ในส่วนของกลุ่มงานนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 6 กลุ่มงาน 6 กลุ่มงาน 6 กลุ่ม มีกลุ่มงานบริการ กลุ่มงานบริการ อันนี้ไม่ใช่บริหารนะครับเรียกว่าบริการ บริหารทั่วไป 2 แล้วนะ เทคนิค วิชาชีพเฉพาะ และ เชี่ยวชาญชชเลยนะครับชชชฉิงนี่นะครับเชี่ยวชาญเฉพาะแล้วก็ เชี่ยวชาญชชพเลยนะครับเชี่ยวชาญพิเศษ ในส่วนของชำนาญการมีไหมครับ ชำนาญการไม่มีนะครับชำนาญการไม่มี ตรงนี้นะครับเมื่อกี้นี้ท่านที่ตอบมาแล้วนะฮะตอบถูกต้องนะครับ ต่อไปครับเป็นข้อที่7ครับ การจ้างพนักงานราชการให้กระทำเป็นสัญญาจ้างตามข้อใด ตอบมาแล้วนะครับก็คือว่าคุณพีตอบมานะครับว่าไม่เกินคราวละ4ปี โอเคนะครับ คุณไลออนนะครับ ท่านใดนะครับที่จะสอบในส่วนของพนักงานราชการนะครับก็ทักบ้านเขียวมาได้นะครับ ก็ ทุกตำแหน่งนะครับทุกตำแหน่งนะครับ สอบถามกันมาได้นะครับทักบ้านเขียวนะครับ ต่อไปนะครับให้ส่วนราชการรายงานผลดำเนินงานของพนักงานราชการปัญหาและอุปสรรคต่อคณะกรรมการภายในเดือนใด มาแล้วนะครับคุณ PXXTT นะครับ ก็คือภายในเดือน ธันวาคมตรงเนี้ยครับคือจริงๆแล้วนะครับข้อสอบเนี่ยคือมันก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับในส่วนของพนักงานราชการนะครับข้อสอบมันก็จะ เหมือนกันนะครับคล้ายๆกันนะครับ ท่านใดนะครับที่จะสอบในส่วนของพนักงานราชการนะครับก็ทักบ้านเขียวมาได้นะครับรค99นะครับ ต่อไปครับการละทิ้ง หรือทอดทิ้งราชการเป็นเวลาเท่าใดถือว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรงของพนักงานราชการ7วันติดต่อกัน7วัน15วัน15วันติดต่อกันโดยไม่มีเหตุอันสมควร สวัสดีครับคุณพัสดุสาวท้องถิ่นนะครับน่าจะเตรียมตัวสอบท้องถิ่นด้วยเนาะนะครับก็เป็นกำลังใจให้ ตรงนี้ก็คือ ติดต่อกัน7วัน อันนี้คือร้ายแรงร้ายแรง ในส่วนของถ้าเป็นข้าราชการนี่ก็คือ15วัน นะครับถ้าเป็นข้าราชการ15วัน ติดต่อกันต่อแล้วกันติดต่อกัน15วัน นะครับแล้วก็ในส่วนของเรื่องการทุจริตแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นความผิดวินัยร้ายแรงนะครับตรงนี้ก็ให้เราจดจำด้วยนะครับ หรือว่านะครับกรณีที่ ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายแล้วได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง ประมาทเลินเล่อนะครับได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรง นะครับหรือถ้าเป็นในส่วนของพนักงานราชการก็คือละทิ้งติดต่อกันเกินกว่ากี่วัน7วัน หรือว่าทำงานไม่สำเร็จนะครับ แล้วก็ เกิดความเสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงเนี่ยมันจะมีคำว่าร้ายแรงประพฤติชั่วครับอย่างร้ายแรง นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็น วินัยอย่างร้ายแรงเหมือนกันในส่วนของพนักงานราชการนะครับตามนี้ ต่อไปครับเรามาดูข้อที่10ครับ พนักงานราชการนะครับ ที่ไม่ผ่านการ ปฏิบัติงาน ถือว่าสิ้นสุดสัญญาและให้ส่วนการ แจ้งให้ทราบตามข้อใด ตรงนี้นะครับในกรณีที่ ไม่ผ่านนะครับ ก็คือ7วัน ตรงนี้คือตรงนี้เป็น3วันแล้วกันนะครับตรงนี้ไม่ถูกนะ ตอบเป็นภายใน7วัน นะครับ ต่อไปครับเป็นข้อที่11ครับ ในส่วนของ คณะกรรมการบริหารพนักงานราชการ ตรงนี้นะครับ ถามว่าใครเป็นประธาน คุณบีมนะครับตอบมาแล้วนะครับว่าเลขาธิการกพ.มีใครเพิ่มอีกไหมครับตรงนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของ คณะกรรมการตรงนี้นะครับจะอยู่ในหมวดที่6นะหมวดที่6นะครับที่เราติวไปเมื่อกี้นี้ หมวดที่6นะครับก็เรียกว่า ตัวย่อก็คือคพล จุดแบบนี้นะจุด มีจุดตัวเดียวนะครับคพล แล้วนะครับในส่วนของประธานก็คือรองนายกหรือรัฐมนตรีซึ่งนายกมอบหมาย อย่าเผลอไปตอบนายกนะครับนายกไม่ใช่ นะครับตรงนี้ก็ไม่ใช่ เลขาธิการกพลก็ไม่ใช่เลขาธิการกพก็ไม่ใช่ รองนายกนะครับรัฐมนตรีหรือนะครับก็คือว่า รัฐมนตรีซึ่งนายกมอบหมาย นะครับตรงนี้ก็ ตอบงองู ต่อไปครับกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการ บริหารพนักงานราชการอยู่ในตำแหน่งนะครับคราวละ กี่ปี ลองตอบมาดูนะครับตรงข้อนี้ เก่งมากนะครับคุณเด็กดื้อนะครับคุณเด็กดื้อท่านใดนะครับที่จะสอบในส่วนของพนักงานราชการนะครับ ของกรมป่าไม้นะครับทักบ้านเขียวมาได้นะครับ รอคอ99 บาท นะครับ ตรงนี้ก็คือ2ปีนะครับ2ปี นะครับเดี๋ยวคลิปตรงนี้นะครับผมก็จะ ลงไว้นะครับที่ นะครับให้ดูย้อนหลังนะครับเข้าไปดูที่โปรไฟล์ได้นะครับหลังจากที่ติวจบต่อไปครับข้อที่13การกำหนดให้พนักงานราชการมีตำแหน่งในกลุ่มใดและกำหนดลักษณะงานของ คุณลักษณะเฉพาะของกลุ่มงานให้เป็นไปตามที่ ข้อใดประกาศ ก็คือคณะกรรมการบริหารพนักงานราชการ ต่อไปครับเป็นข้อที่14ครับ ใครเป็นคณะกรรมการบริหารพนักงาน ราชการ ในส่วนของคณะกรรมการ ก็จะอยู่ในหมวดที่6นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ รองนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกมอบหมายเลขาธิการกพ.นะครับเป็นรองประธานผอ.สำนักงบเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกา คณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นะครับสำนักงานประกันสังคมอัยการสูงสุดอธิบดีกรมบัญชีกลางผู้แทนกระทรวงกลาโหมคลังแรงงานนะครับแล้วก็ ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการมาตรฐานบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น นะครับเป็นกรรมการและในส่วนของผู้ทรงนะครับก็จะมีตรงนี้จำไปนิดหนึ่งนะครับว่าจะมีผู้ทรงเนี่ย4คน เนาะตรงนี้ก็จดไปนะครับในส่วนของผู้ทรง4คน ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบว่าถูกทุกข้อ ต่อไปครับข้อที่15การสิ้นสุดสัญญาจ้าง สิ้นสุดเมื่อใด ไม่ว่าจะเป็นการล้มละลาย ไม่ผ่านการประเมิน กระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงก็ถือว่าเป็นการ สิ้นสุดนะครับ การกระทำในข้อใดนะครับถือว่าเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง สวัสดีครับคุณพรพันธ์ คุณมนเองนะครับสวัสดีครับท่านใดนะครับที่จะสอบ กรมป่าไม้นะครับก็ เข้าไปที่โปรไฟล์นะครับเดี๋ยวผมจะลงคลิปที่ติวตรงเนี้ยไว้ให้ดูย้อนหลังนะครับ ตรงนี้ก็ถูกทุกข้อนะ เลินเล่ออย่างร้ายแรง ทุจริต นะครับไม่ปฏิบัตินะครับในสัญญาหรือขัดคำสั่งนะครับหรือหลีกเลี่ยงไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง นะครับถูกทุกข้อ ต่อไปครับ กรณีการกระทำผิดโดยละทิ้งหรือทอดทิ้งการทำงานเป็นเวลาติดต่อกันเกินกว่ากี่วันถือว่า ผิดวินัยอย่าง ร้ายแรง สวัสดีครับคุณตาแป๋วนะครับพนักงานของจังหวัดมั่งไหมคะ นะครับทักบ้านเขียวไปนะครับสอบถามได้นะครับ โอเคก็คือเกินกว่า7วัน ต่อไปครับให้ส่วนราชการจัดทำกรอบอัตรากำลังพนักงานราชการเป็นระยะเวลากี่ปี ติวนะครับกรมป่าไม้นะครับทุกตำแหน่งเลยนะครับทุกตำแหน่งนะครับ ก็ทักบ้านเขียวไปนะครับ ก็คือ4ปีครับระยะเวลา4ปี อัตราค่าตอบแทนของพนักงานราชการให้เป็นไปตามที่ใครหรือหน่วยงานใด กำหนดครับ กอไก่ครับ คณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ขอไข่สำนักนายก ขอควายนะครับคณะกรรมการบริหารพนักงานราชการงองูเลขาธิการคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนครับ คุณเด็กดื้อนะครับตอบมาแล้วนะครับอยู่ชุมพรนะครับ ทาแซะเมโนนะชุมพรเนาะ ตรงนี้นะคณะกรรมการบริหารพนักงานราชการ นะครับประกาศกำหนด ต่อไปนะ ข้อที่20ครับ หน่วยงานใดรับผิดชอบในงานธุรการของคณะกรรมการบริหารพนักงานราชการ ข้อที่20ของวันนี้นะครับ ก็กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาติวให้อีกนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับในส่วนของระเบียบนี้เนาะนะครับท่านใดที่จะสอบในส่วนของพนักงานราชการนะครับ ต่อไปครับ ข้อนี้นะครับก็คือสำนักงาน คณะกรรมการข้าราชการพลเรือน ต่อไปครับเป็นข้อที่21ครับ พนักงานราชการนะครับมีกี่ประเภท อะไรบ้าง คุณสิรินะครับลองดูนะครับคุณสิรินะครับคุณสลัน สวัสดีครับคุณครู ท่านใดนะครับที่จะสอบในกรมในส่วนของกรมป่าไม้นะครับก็เตรียมตัวเนาะวันนี้ก็จะเป็นการรับสมัครวันสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่2ประเภทนะครับ2ประเภท ก็จะมีทั่วไปกับพิเศษ ในส่วนของทั่วไปนะครับก็จะมีการประเมินนะครับก็คือ แบบ ต่อสัญญานะครับแล้วก็ประเมินประจำปีนะครับในส่วนของพนักงานราชการพิเศษเนี่ยก็จะมีการประเมินตามช่วงเวลานะครับ ต่อมานะครับเป็นข้อที่22นะครับของวันนี้ กรณีการกำหนดตำแหน่งพนักงาน